NPC Live คืออะไร ทำไมมันถึงไวรัลได้ขนาดนี้เนี่ย NPC ย่อมาจาก Non-Player Character NPC Live เนี่ยคือการที่คุณจำลองตัวละครจากเกมมาเป็นตัวคุณและคุณก็นั่งไลฟ์สดพูดคุยกับคนที่อยู่ในไลฟ์ การสวมบทบาทเป็น NPC Live เนี่ยคุณสามารถสวมบทบาทได้จากตัวละครที่เป็นการ์ตูนหรือเกมที่คุณชอบได้เลย โดยการที่พูดคุยกับคนที่อยู่ไลฟ์สดเฉพาะคนที่ส่งของขวัญให้เท่านั้น โดยที่ไม่มีการพูดคุยแบบปกติเลย
อืมอืม อืมอร่อย Sing a song, sing a song.
โดยที่การทำ NPC Live เนี่ยคุณสามารถทำได้ง่ายเลย แค่สวมบทบาทเป็นตัวละครจากเกมหรือการ์ตูนที่คุณชอบ เพียงเท่านี้ก็สามารถรอรับรายได้จากคนที่ส่งของขวัญให้คุณ และคอยพูดคุยกับคนที่ส่งของขวัญให้คุณเพียงเท่านี้เอง ก็สามารถสร้างรายได้ง่ายๆได้ที่บ้านแล้ว สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแอดศาสตร์ด้วยนะคะ และถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ